Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร by อภัยภูเบศร
Herb Story by อภัยภูเบศรวันที่ 4 เมษายน 2567 สัปดาห์นี้ยังเป็นซีรีส์ของสมุนไพรบำบัดสารเสพติดอยู่นะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พูดไปถึงบุหรี่เหล้านะคะ พูดถึงไปแล้ว สัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องของยาบ้ากันบ้าง ซึ่งยาบ้าเองนั้นเนี่ยนับว่าเป็นปัญหา ยาเสพติดที่สำคัญของประเทศไทยนะคะ จากข้อมูลของกรมการแพทย์เนี่ยพบว่าในแต่ละปีเนี่ยเรามีผู้บำบัดยาเสพติด เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยนะคะประมาณ 200,000 ราย แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ในสัดส่วนนี้เป็นผู้ที่ติดยาบ้าถึง 75% เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นยาบ้าเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาสำคัญของประเทศ ถึงแม้ทางรัฐบาลเนี่ยจะนำมาตรการหลายอย่างมาใช้ทั้งการปราบปรามผู้ที่ขายนะคะ หรือว่าผู้ที่ผลิต แล้วก็บำบัดผู้ที่เสพ โดยปัจจุบันเนี่ยกำหนดให้ผู้ที่ครอบครองยาบ้าไม่เกิน 5 เม็ดเนี่ยให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้เสพที่ต้องเข้ารับการบำบัดด้วยความสมัครใจนะคะ แล้วก็มีการนำยานำวิธีการรักษาเข้ามาร่วมด้วยนะคะ แต่ก็ดูเหมือนกับว่า มันสวนทางกันค่ะ จำนวนผู้เสพยาบ้าก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยาบ้าเนี่ยเป็นยาที่ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาทเมื่อเสพเข้าไปแล้วเนี่ยในระยะแรกก็จะไปออกฤทธิ์ทำให้ร่างกายเนี่ยมีความตื่นตัว หัวใจเต้นเร็ว ความดันโลหิตสูง ประสาทตึงเครียดนะคะ แต่ว่าเมื่อหมดฤทธิ์ยาเนี่ยก็จะรู้สึกอ่อนเพลียมากกว่าปกติ ประสาทล้า การตัดสินใจช้า แล้วก็ผิดพลาดได้นะคะ ในกลุ่มที่เสพยาบ้าเป็นประจำเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ที่สังเกตได้ชัดก็คืออาการผอมแห้งนะคะ เนื่องจากยาบ้าเนี่ยมีผลควบคุมความอยากอาหารนะคะ ทำให้ความอยากอาหารในสมองเนี่ย ลดลงนะคะ กลุ่มที่เสพยาบ้าเกินขนาดที่เรียกว่าเมายาบ้าเนี่ยบางรายก็จะมีอาการคลุ้มคลั่งหวาดระแวงถึงขนาดทำร้ายตนเองแล้วก็ผู้อื่นได้ แล้วก็จะมีการรับรู้ การมองเห็น การได้ยินดมกลิ่น และ การสัมผัสที่เสียไปนะคะ แตกต่างจากคนปกติ ซึ่งในกรณีที่เรามีความสงสัยว่าคนใกล้ตัวเนี่ยจะมีการเสพสารเสพติด นอกเหนือจากการสังเกตอาการข้างต้นนะคะ หรือว่าอาการที่เราได้พูดในพอดแคสต์ตอนที่แล้วไปแล้วนั้นเนี่ยนะคะ กระทรวงสาธารณสุขก็ยังมีเครื่องมือที่จะ คัดกรองผู้ที่ติดสารเสพติด แล้วก็ส่งต่อผู้ป่วย เข้าสู่กระบวนการรักษานะคะ รวมถึงการตรวจทางห้องปฏิบัติการได้ด้วย เพราะฉะนั้นญาติเนี่ยสามารถนำผู้สงสัยเนี่ยไปรับการตรวจที่โรงพยาบาลใกล้บ้านได้นะคะ ปัจจุบันเองเนี่ยในการรักษายาบ้าเนี่ยนะคะ เป็นการรักษาตามอาการเท่านั้น โดยอาจจะใช้รักษาอาการอยากยา ก็โดยให้ยาไปเพิ่มสารสื่อประสาทกลุ่มโดปามีนนะคะ ในผู้ป่วยที่ไม่มีอาการทางจิต นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีการให้พวกกลุ่มวิตามินซี ซึ่งจะทำให้ปัสสาวะมีความเป็นกรด แล้วก็ช่วยเร่งการ ขับแอมเฟตามีนออกมาทางปัสสาวะมากขึ้นนะคะสำหรับการรักษาอาการขาดยาเนี่ยไม่มียาที่ทดแทนโดยตรงแต่ว่าโดยปกติแล้วอาการขาดยาบ้าเนี่ยโดยทั่วไปอาการจะไม่รุนแรงนะคะแล้วก็การรักษาก็จะเป็นไปตามอาการเช่นในรายที่เครียดหงุดหงิดก็ให้ยาคลายเครียดนะคะผู้ที่มาด้วยอาการทางจิตก็ให้ยาต้านโรคจิตหรือว่ามีอาการซึมเศร้าก็ให้ยาต้านอาการซึมเศร้านะคะแต่ว่าข้อจำกัดก็คือว่าการจัดการกับอาการขาดยาเนี่ยต้องใช้เวลา 2-3 สัปดาห์กว่ายาจะออกฤทธิ์เพราะฉะนั้นเองเนี่ยทำให้ส่งผลต่อความร่วมมือในการรักษาของผู้ป่วยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็มี หน่วยงานต่างๆนะคะที่พยายามจะศึกษาวิจัยนะคะหาทางเลือกในการรักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้อยู่นะคะซึ่งวันนี้สิ่งที่จะพูดถึงก็เป็นสมุนไพรที่เคยพูดมาในตอนอื่นๆแล้วได้แก่รางจืดรวมถึงสารสกัด CBD ที่ได้จากกัญชานะคะสารสกัดจากรางจืดเนี่ยมีการศึกษานะคะว่าไปกระตุ้นการหลั่งสารสื่อประสาทโดปามีนนะคะได้ดีพอๆกับสารแอมเฟตามีนเพราะฉะนั้นเมื่อผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้รับแอมเฟตามีนแล้วโดปามีนในร่างกายจะลดลงนะคะการที่ได้รับรางจืดเข้าไปก็จะไปทดแทนนะคะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยยังมีความพึงพอใจมีความสุขสบายใจโดยที่ไม่ต้องได้รับสารเสพติดหรือว่ายาบ้านั้นนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีการศึกษาวิจัยในคนที่โรงพยาบาลธัญลักษณ์ปัตตานีนะคะโดยทำการศึกษาในผู้ป่วยเพศชายที่ติดยาบ้าที่ได้รับการรักษาเป็นผู้ป่วยในไม่มีอาการทางจิตร่วมด้วยไม่เป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงมีการทำงานของตับและไตที่เป็นปกตินะคะโดยแบ่งผู้ป่วยเนี่ยออกเป็น3กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มควบคุมนะคะก็ได้รับวิตามินซีขนาด1กรัม วันละ4ครั้งหลังอาหาร30นาที กลุ่มที่2เนี่ยได้รับชาชงรางจืดนะคะที่เขาใช้รางจืดดอกสีม่วงนะคะขนาดเขาใช้การสกัดเป็นชานะคะโดยใช้ผงยาเนี่ย150มิลลิกรัมต่อน้ำ250ซีซี แล้วก็แช่ไว้1ชั่วโมงกรองกากนะคะรับประทานวันละ4ครั้งหลังอาหาร30นาที แล้วก็กลุ่มที่3เนี่ยนะคะเป็นกลุ่มที่ได้รางจืดร่วมกับวิตามินซีโดยการศึกษาใช้เวลา7วันนะคะก็พบว่าเมื่อเราดูการขับสารแอมเฟตามีนออกจากร่างกายนะคะก็พบว่ากลุ่มที่ได้รับรางจืดเพียงอย่างเดียวเนี่ยมีการขับสารแอมเฟตามีนออกมาทางปัสสาวะภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ยสูงที่สุดนะคะเกือบเป็น 2 เท่าของกลุ่มที่ได้รับวิตามินซีแต่ที่น่าสนใจก็คือกลุ่มที่ได้รับวิตามินซีร่วมกับชารางจืดเนี่ยนะคะการขับสารแอมเฟตามีนกลับได้ น้อยกว่ากลุ่มที่ได้รับวิตามินซีด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นการได้วิตามินซีร่วมกับแอมเฟตามีนเนี่ยน่าจะไม่มีประโยชน์นะคะ นอกจากนั้นนะคะยังพบว่าในผู้ป่วยกลุ่มที่ได้รับชารางจืดเพียงอย่างเดียวเนี่ยมีอาการถอนยาที่ดีขึ้นมากกว่าด้วยนะคะ อีกชนิดหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพราะว่ากำลังมีการศึกษาวิจัยโดยกรมการแพทย์นะคะ ก็คือสารสกัด CBD นะคะ จากกลไก การทำงานของ CBD เนี่ยนะคะ เขาก็คาดการณ์ว่าตัว CBD เองเนี่ยหรือ Cannabidiol เนี่ยนะคะจะสามารถไปรบกวนนะคะหรือยับยั้งอาการอยากและอาการถอนยาได้นะคะ CBD เนี่ยมีคุณสมบัติที่ไปต้านการติดสารเสพติดนะคะโดยผ่านกลไกการทำงานในร่างกายหลายกลไกนะคะไม่ว่าจะเป็นกลไกของระบบกัญชาในร่างกายที่เราเรียกว่า endocannabinoid นะคะ กลไกของซีโรโทนินที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกการรับรู้การพัฒนาความคิดความสุขแล้วก็กลไกของกลูตาเมตที่ไปเกี่ยวข้องกับความจดจำความสามารถในการจดจำและเสริมสร้างการเรียนรู้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยตัว CBD เองเนี่ยนะคะยังไปช่วยควบคุมระบบที่เรียกว่า drug reward นะคะ reward ที่ทำให้เวลาได้รับตัว CBD เข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายเกิดความผ่อนคลายคลายเครียดคลายวิตกกังวลนะคะซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี สบยช. และโรงพยาบาลธัญรักษ์ภูมิภาคทั้ง 6 แห่งในสังกัดกรมการแพทย์เนี่ยนะคะก็มีการทบทวนนะคะข้อมูลว่า CBD เนี่ยน่าจะมีประโยชน์นะคะที่จะนำมาใช้รักษาผู้ที่เสพยาบ้าโดยเฉพาะในเรื่องของคลายวิตกกังวลทำให้นอนหลับลดอาการทางจิตนะคะซึ่งมีการศึกษาเปรียบเทียบกับยาแผนปัจจุบันที่ชื่อว่าบูโพพิออนนะคะซึ่งถ้าผลการศึกษาวิจัยเนี่ยสำเร็จเนี่ยนอกเหนือจากว่าเราจะสามารถมี CBD ที่สามารถผลิตในประเทศไทย เพื่อช่วยรักษา อาการอยากยาของเมทแอมเฟตามีนแล้วเนี่ยนะคะก็ยังจะสามารถที่จะไปเป็นสารทดแทนในผู้ที่เสพติดเมทแอมเฟตามีนนะคะเพราะว่าเราก็ทราบกันดีว่ายาบ้าเนี่ยนะคะมันมีโลหะหนักเป็นส่วนประกอบแล้วก็ทำลายสุขภาพแล้วที่สำคัญคือทำให้เกิดโรคทางจิตเวชที่รุนแรงนะคะในขณะที่สาร CBD เนี่ยนะคะถ้าเราสกัดอย่างถูกต้องเนี่ยก็จะมีความปลอดภัยนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่อาจจะต้องเน้นย้ำนะคะคือณขณะนี้การใช้ CBD เพื่อลดอาการอยากยาบ้าหรือว่าถอนยาบ้าเนี่ยนะคะก็กำลังทำการศึกษาอยู่นะคะแล้วก็ CBD เนี่ยเป็นเพียงสารสกัดหนึ่งในกัญชาเท่านั้นนะคะท่านไม่สามารถที่จะนำกัญชาทั้งดอกมาสูบเพื่อให้ได้รับ CBD ได้นะคะเพราะว่าในดอกเองนั้นเนี่ยนอกเหนือจาก CBD ก็มีสาร THC ที่ส่งผลต่อสมองซึ่งจำเป็นต้องใช้ภายใต้การควบคุมการดูแลของแพทย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับสมุนไพรที่มีศักยภาพในการนำมาบำบัดยาบ้าค่ะสวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Herbal Heritage.